ไม่ต้องรู้แล้ว
เอาวอลครับหลายๆคนก็
อันนี้สัมภาษณ์เลยใช่ไหม
ไม่ เออสับแล้ว
อ๋อครับ
มองตรงอะมอง
เป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วย
โอ้โหนานมากแล้วนะครับ
จริงๆเราเคยมีความรู้สึกยังไงกับฟุตบอลอ่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วตอนแรกตอนเด็กๆเลยนะครับคือผมไม่ได้เตะบอลมาก่อนคือผมเล่นกีฬาอย่างอื่นอย่างเช่นแบบเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยเล่นมาก่อนแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ โรงเรียนผมไม่ได้ส่ง ก็เลยต้องหากีฬาเล่นเพราะเราก็อยากลองมีโอกาสไปแข่งกับทีมโรงเรียนอื่นบ้าง
อ่าฮะ
ก็เลยแบบเห็นเพื่อนๆเขาไปลงฟุตบอลกัน
อ่า
แล้วเราก็เลยลองไปคัดดู
แล้วเป็น
อืม
แล้วตอนแรกเราไม่ได้มีพื้นฐานเลยอาศัยลูกขยันลูกวิ่งเฉยๆแล้วก็เอ้ยผ่านได้ไงวะคัดตัวผ่านได้ไงสงสัยเขาเห็นเราเต็มที่
ไง อ่า
แล้วก็ไปซ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มเตะฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นป.5 ป.6 อะฮะใช่แล้วก็เลยชอบฟุตบอลมาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งกีฬาอื่นๆเราก็เล่นไปด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมชอบกีฬานะการเล่นกีฬาแบบทุกอย่างมันมีกฎกติกาที่มันทำให้เราสนุกอะแล้วเราก็อยากชนะอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันเล่นเป็นทีมผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันสนุกไปกับเพื่อนด้วยเวลาเรายิงเข้าเราก็ดีใจมีคนดีใจไปด้วยแล้วก็มันเหมือนเป็นชนะก็ชนะเป็นทีมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยเตะบอลกันบ่อยมากครับ
เอาช่วงนี้ก็เล่นบอลกลับมาเล่นบอลอีกครั้งหนึ่งแล้ววะ
โอ้เตะบ่อยมากเมื่อวานก็ไปแข่งของทีม
เออ
แบบเป็นลีกที่เขาจัดขึ้นมันเป็นแบบแฟนคลับของทีมฟุตบอลต่างๆนะอย่างเงี้ยอาร์เซนอลเชลซี
อ่าฮะ
แมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปแข่ง
เต็มสิบ เต็มสิบให้เท่าไหร่ฝีมือเรา
เต็ม10แล้วครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพี่รีซอร์ผมก็ได้ประมาณสัก 0.7
อ่า
อ่า
เราเล่นตำแหน่งเราเล่นตำแหน่งไหนเป็นฟุตบอล
ผมเล่นตัวรุกครับหน้ากับปีกใช่ครับ
อ่ากองนะอ่าอ่า
อย่างเมื่อกี้พี่รีซอร์เขาบอกว่าจะชวนเข้าทีมด้วย Monday Night สนใจไหมคะ
เขาพูดเล่นหรือเปล่า แต่ผมคิดจริงแล้วนะ
อ่าไปจริงไหม
เออไม่ก็คือถามเขาว่าส่วนใหญ่เขาไปเตะที่ไหนก็คือแบบว่าเป็นทีม Monday Night ก็น่าจะแบบว่ามีชาวแก๊งของเขาแต่ว่าก็เคยเกือบจะเจอกันในลีกที่ผมแข่งอยู่ครับ
อ่า
ก็ทีมก็เกือบจะได้มาเจอกันแต่ว่าตอนนั้นผมติดงานก็เลยเลิกไม่ทันไงก็เลยไม่ได้ไปเตะด้วย
เป็นตำแหน่งของหน้าพอได้ทำประตูได้ความรู้สึกเราเป็นไง
ก็ดีใจคือผมชอบทำประตูอยู่แล้วแล้วได้เล่นตำแหน่งนี้
อ่า
ก็นั่นแหละก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเหมือนพาทีมให้เราแบบได้เปรียบด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าเออยิงเข้าแล้วก็สนุกดีฮะ
เรียกว่าถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงในวันนี้ก็อาจจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลไหม
นี่ก็อาจจะเป็นนักฟุตบอล
อาจจะไม่ได้เป็นด้วยอะ <laughs> คือผมรู้สึกว่า เราถ้าเกิด มันรักอย่างเดียวมันไม่ได้คืออย่างกีฬาเนี่ยเรารักอย่างเดียวมันไม่พอเราต้อง เราต้องยอมฝืนทำในสิ่งที่เราไม่รักด้วยอะครับ ก็อย่างเช่นแบบมันอาจจะมี part การฝึกที่เราไม่ได้ชอบเลย แต่ว่าเราต้องทำเพื่อให้สิ่งที่เรารักอะมันไปต่อได้อะไรเงี้ยมันต้องเคี่ยวขนาดนั้นครับ อย่างเช่นตอนงานวันเนี้ยก็ไปคุยกับพี่รีซอร์ตอนที่เขาไปฝึกอยู่ที่คริสตัลพาเลซอยู่ที่อังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเด็กเขาแบบเคี่ยวกันทุกคน คือเขาต้องยอม อะอย่างเช่นคุณชอบเตะบอลแต่คุณไม่ชอบเข้าฟิตเนสเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขาดทักษะในด้านอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรักจริงๆก็ต้องยอมทำในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยแต่ว่าผมอะ ชอบแค่เตะบอลก็เลยหยุดอยู่แค่นั้นครับ
อ่า
เอาไปออกกำลังกายพอแล้ว
นั่น ตอนนี้เป็นงานเป็นลักษณะแบบแต่แบบอดิเรกอย่างเงี้ย
ครับ ก็ จริงจังอยู่บางส่วนก็คือได้แข่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะจริงจังกว่าคนอื่นตรงที่ไม่ได้ เตะเล่นแล้วก็จบแต่ว่ามันมีผลคะแนนผลอะไรมาด้วย
แต่ part หนึ่งเราเป็นนักแสดงเราต้องระมัดระวังตัวไหมเพราะว่ามากีฬามันมีบาดเจ็บได้อะไรเงี้ย
เอาไว้เป็นเรื่องของดวงแล้วกัน
เคยเจ็บหนักไหม
<laughs> เคยแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักแสดงก็คือเตะแล้ว ขาแบบพลิกเดินไม่ได้ไปเลย
ส่วนใหญ่เขาจะเกี่ยวกับเอ็นเกี่ยวกับเข่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
แปลว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังมากกว่าเมื่อก่อน
ก็ไม่ได้ระวังก็คือ
แค่โชคดีเฉย
เออใช่แค่โชคดีที่เรา คือใครมาเตะเราล้มไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ามันเป็นการ save ที่สุด
ไม่ถึงว่าใครมาเตะเราเราเตะกลับ
ใช่คือเราล้มไว้ก่อนเลยว่าได้ฟาวล์แล้วก็ถ้าเกิดเราไปฝืนต่อมันอาจจะเจ็บได้ครับ
อืม
ก็เลยเป็น way save ตัวเองในเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องการเตะเราเต็มที่
อืม เหมือนฝากชีวิตไว้กับดวงเลยอ่ะ
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิดครับ
เหมือนจะมีผู้จัดการอาจจะแบบวอเตะบอลน้อยลงเพราะว่า
วอ
เอออะไรเงี้ย
ห่วงเรื่องร่างกายหรือเปล่า
ได้ผมแข็งแรงอยู่ครับแล้วก็แล้ว save ตัวเองอยู่ครับ
จริงๆวออยากแบบจริงจังไหมเพราะว่ามีนักแสดงหลายๆคนที่แบบเขามาร่วมเป็นแบบร่วม
ก็ผันตัวแบบ
เออรวมตัวกันเป็นทีม
สโมสรอะไรเงี้ย
โหคือตอนนี้เหรอน่าจะไม่มีอยากแต่ว่า
ถ้าเลือกได้อ่ะ
คือมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะฮะพวกเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ศักยภาพทางด้านร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็สดไม่เท่าวัยรุ่นแล้วอ่ะ
อ่า
ก็เลยเอาเป็นงานอดิเรกแทน
ก็ ใช่ก็อาจจะเป็นจริงจังใน part ของแข่งที่ไม่ได้เป็นลีก
ใหญ่
ประเทศระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อ่า
ๆอ่ะอีกหนึ่งงานอดิเรก
ก็เลยเป็นรี เป็นรีแลกซ์
ครับ
ก็คือปั้นหม้อ
เนาะ
เป็นยังไงกัน
ปั้นหม้อมาเฮ้ย
เออ
ใช่ไหมปั้นเออ
เออยังไงคะ
งานกีฬามาปั้นหม้อได้ไง
เออเสร็จแล้ว
เออ ยังไงคะเรามายังไงคะอันนี้
อะฮะก็คือจริงๆชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับชอบตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้วก็เราก็เรียนออกแบบมาแล้วมันก็มีหลักสูตรในการเรียนนี้ด้วยแล้วก็เราก็คือเรียกได้ว่า ชอบ แบบ หลงเสน่ห์ทุกกระบวนการเป็นกระบวนการที่มันมีเสน่ห์แล้วก็เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเออทำแล้ว ไม่ได้อยากเป็นงานอดิเรกที่ทำคลายเครียดแต่ว่าอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆในด้านนี้ก็
เอาจริงจังเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับก็เป็นงานอดิเรกที่จริงจัง
นี่เราเซตที่บ้านไหมทำแบบพื้นมี
แต่ตอนแรกแต่ตอน
ใช่จริงจัง
พื้นที่สำหรับสร้าง
สร้างห้องขึ้นมาเลยนี่
ครับ
เออ
แต่ก่อนหน้านี้เราปั้นเพื่อที่จะอะไรนะคลายเครียดหรือว่าไอ้นี่ใช่ไหมของเราอ่ะ
ผมก็ คือรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ผมรู้สึกว่า มันพัฒนาได้ไม่รู้จบอะครับงานปั้นน่ะมันคือตั้งแต่ เลือกดินเลือกการวิธีการปั้นขึ้นรูปมันก็เรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุดแล้วครับ
อา
การ paint การเผายังไงให้มันได้ออกมาเอฟเฟกต์ที่มันแตกต่างอะไรเงี้ย
งั้น
คือมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดแล้วผมชอบในความไม่สิ้นสุดนั้นน่ะ คือมันอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆใช่ๆครับผมชอบ
เหมือนเราอยากทำงาน craft เลยเนาะ
อันนี้มีเตาเผาที่บ้านเลย
มีครับ
เออ
ก็คือครบวงจรแล้ว
มีเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ
แล้วอย่างดงดินอะไรเงี้ยไปเลือกเอาที่ไหนมาอะไรเงี้ย
เหลือ ก็มีจาก พี่ๆส่งมาให้ด้วยครับใช่ส่งมาให้
จริงเหรอ
ตอนแรกก็จะเป็นของเสื้อผ้าเครื่องใช้เดี๋ยวนี้เขาส่งดินมาให้แล้ว
ส่งดี
ส่งดินมาให้ทดลอง
เรารู้ไหมว่าดินจังหวัดไหนมันโอเคกว่า
เออดินจังหวัดไหนจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
เพราะมันเป็นสีอ่อนๆมันสีแบบว่า
ใช่ดินก็จะมีสูตรเฉพาะของเขาอีกที
มันต้องมาผสมอีกเหรอ
คือ เราอะเริ่มผสมดินเองแล้ว
อา
ตรงแบบว่าเอาลักษณะของดินตัวนี้มันมีความนุ่มละเอียดแต่ว่าโครงสร้างมันอาจจะขึ้นได้ไม่แข็งแรงเราก็ต้องเอามาผสมกับดินที่มันหยาบอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้โครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็มาเลือกสีทดลองใหม่ๆคือมันไม่รู้จบจริงๆครับ
อะฮะ
เราอยู่ตรงนั้นได้ทั้งวันเลย
แล้วมันมีชิ้นงานไหนสักชิ้นหนึ่งที่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่า the best บ้างไหมครับ
มีชิ้นงานที่ลงไปแล้วก็เป็นชิ้นงานที่ เป็น ทิชชู่ไม่ใช่
เอาไปใช้เป็นทิชชู่เหรอ
เป็นชิ้นงานที่ผมมาตั้งใจให้มันออกมาเป็นสีขาวดำก็คือเอาดินสองชนิดน่ะมาผสมกันแล้วพอปั้นขึ้นมาแล้วมันจะเป็นลายแบบสลับกันนะฮะ แล้วคราวนี้เผามามันกลายเป็นสีขาวน้ำเงินเฉยเลย
อ๋อ
แล้วมันเกินความคาดหมายของเราไปเยอะแต่ว่ามันสีให้สีที่ชอบมากแล้วมันเกินเป้าที่เราตั้งไว้มันอาจจะไม่ตรงเป้าเราแต่ว่ามันสวยอะฮะ
อันนี้คือสีมาจากธรรมชาติไม่ได้ใส่สีเลยเหรอ
ใช่เราเชิงธรรมชาติไหมก็จริงๆแล้วสีมันเกิดจากธรรมชาติแหละครับแต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนเกิดจากการที่เราคาดการณ์ไว้ว่ามันต้องเป็นสีเนี้ยแต่ว่าพอเผามาแล้วทำไมมันเป็นสีนี้เราก็หาคำตอบว่าเอ๊ะมันเกิดจากการเอาดินสีดำมาผสมหรือเปล่า กับน้ำตาลแล้วได้สีน้ำเงินเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะก็
วอเนิร์ดเหมือน
จริงๆพี่วอจะจริงจังแค่ไหนหมายถึงว่าจะแบบเปิดเป็น museum หรือว่าเปิดเป็นแบบว่านิทรรศการของเราเลย
ผม
ปั้นกันเถอะ
ปั้น ปั้นแล้วประมูลไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่ามันมีคิดถึงขนาดนั้นปะเพราะเราก็
มีคือผมอยากจัดงาน
อา
มากๆครับ Exhibition แต่ว่า คือด้วยความที่ <laughs> ทำอะไรหลายอย่างไม่ค่อยได้เพราะกลัวมันออกมาไม่ดีฮะก็เลยถ้าเกิดมันมีเวลาเยอะๆขนาดนั้นก็อาจจะลองไป part นี้ดูครับ
จริงๆมันมีเยอะไหมในสต็อกที่เราปั้นแล้วเป็นแบบ
มีเยอะไหมเยอะเยอะครับแต่ว่ายังไม่พอที่จะ โชว์ได้คืองานไหนเราไม่ชอบเราก็ยังไม่พร้อมจริงๆถ้าเกิดใจเรายังแบบว่ายังไม่พอที่จะโชว์ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำตาปั๊มที่มันเป็นเชิงลายเซ็นตัวเองอะไรอย่าง
อา อ๋อ
เป็นยังไงเป็นอะไรเป็นรูปเราหรือเป็นแบบ
เงี้ย ก็เป็นสัญลักษณ์ที่แทนตัวเอง
ตอนนี้จานชามที่บ้านคือปั้นเองไหมหรือว่า
มีแก้ว
อ๋
มีแก้วใช้แก้ว
มีแก้วกินกาแฟใช่
อ
คู่แข่งกับชามตาไก่
คนนอกตัวเห็นแล้วว่าไงบ้างอะบอกคือคนนอกตัวเห็นแล้วว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ
ชามตาวอ
ก็ขอนะแบบว่าอยากได้บ้างแล้วก็บอก character ตัวเองมาว่าชอบเป็นคนยังไงเป็นคน ชอบสีดำหรือเปล่ามันเป็นแบบว่า
อ่ะแล้วถ้าเป็นของวอลเองเป็น signature หรือลายเซ็นเรามันจะต้องเป็นแบบไหนถ้าจะต้องออกมาเป็นสิ่งที่เราปั้นอ่ะ
กำลังค้นหาอยู่
อืม
กำลังกับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตายตัวว่าเราชอบรูปทรงยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค้นหาไปเรื่อยๆฮะ
ใช่แต่พี่ชอบมุมในการตั้งกล้องถ่ายคลิปเพราะว่ามันดูแบบวิธีการปั้นดูแบบ
มันดูละเอียดดี
นอกจากดูดินที่ปั้นแล้วดูมือที่จับมันดูแบบเส้นเอ็นเลยอ่ะ
มันมีทริคไหมแบบปั้นไปแล้วต้องเหลือบมองกล้องด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเป็นยังไงบ้าง คนเลยมองว่าคนบอกว่าดินขาวจังเลย
ที่เหลือบมองคือเหลือบมองนะว่า มันตัดไปหรือยังวะ
อ๋
อ่า
ไม่งั้นเราปั้นอยู่มันถ้าเกิดเราโฟกัสอยู่ตรงเนี้ย
อ
อ่า
โดยเฉพาะ
อ่า อ่า
แล้วพอมันถ้ากล้องมันตัดจริงๆอ่ะซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์เนี้ย
อ่า
เราต้องเริ่มใหม่
ผมปั้นฟรีเลยนะ <laughs>
<laughs>
ก็เลยต้องแบบว่าแอบเหลือบมองเรื่อยๆว่าเอ๊ะมันอัดหรือยัง
เออว่าภาพมันยังถ่ายอยู่ไหม อ่า
หรือว่า
อ่า
แบบมันโฟกัสอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นกล้องแบบกล้องดิจิตอลที่ไม่รู้มันจะหลุดโฟกัสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆมันต้องเก่งขนาดไหนเพราะว่ามือเรามันค่อนข้างเก่งจนเป็นเส้นเอ็นเลยนะ
มันเป็นใช้แรงเยอะมากมันเป็นงานที่ใช้แรงเยอะมากๆครับแล้วก็
เออ
คือช่วงแรกที่เริ่มอ่ะหลายคนอาจจะคิดว่ามันยากมากๆเพราะว่าใช้แรงเท่าไหร่มันก็ไม่นิ่งสักทีครับแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะมี
อ่า อ่า
กล้ามเนื้อที่จับทริคแล้วว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนอะไรเงี้ยมันก็จะเก่งในส่วนนั้น
เรามีติดตามไหมพอคลิปมันลงไปแล้วคนมาติดตามตอนแรกโฟกัสดินไปมาโฟกัสแขนกับ
โฟกัสคนเออ
กล้ามของเรา
อ๋อหรือว่า ต่อไปถ่ายแต่ดิน
เออ
เอาแล้ว
ไม่
<laughs>
ให้เห็นแล้ว
เอาเหรอไม่ได้เหรอไม่ได้ด้วยเหรอ
เขาจำนิ้วเนี่ยเขาจำนิ้ว เขาจำนิ้วเราได้นิ้วเรา
อ๋อ
จริงๆมันมีส่วนไหมกับการที่นี่เก่งมากๆแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่ากล้ามแขนมันมาโดยปริยาย
จริงๆอันนั้นส่วนหลักเลยฮะก็คือผมใช้แรงไปกับการนวดดิน <laughs> การทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เหมือนการออกกำลังกายเลยนะ
ใช่ผมก็เลย <laughs> คือผมไม่ชอบเข้ายิมไม่ชอบเข้าอะไรเพราะว่าเข้าไปก็เล่นแต่โทรศัพท์แล้วก็ไม่ทำอะไร
อ้าว อ๋อคอนเทน
แสดงว่าที่มี
เออไม่ชอบออกกำลังกายครับ
ต์เหรอถ่ายคอนเทนต์เหรอ อ่า
แสดงว่าที่มีกล้ามทุกวันนี้เพราะดินที่ปั้นใช่ไหม
ปั้ นหม้อ
ผมว่า80%
แต่สีหน้าเราดูไม่เหนื่อยดูไม่แบบว่ามันไม่ยากสีหน้าเราดูแบบเฮ้ยหล่อ
อ๋อจริงไหมเนี่ย
จริงก็ดูสีหน้าเราดูนิ่งเฉยมากรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายๆงานสบาย
ดูมีสมาธิ
มันต้องเป็นสมามันต้องทำสมาธิอยู่ตรงนั้นนะถ้าเกิดแบบว่าเราวอกแวกมัน
เออเออใช่มันต้องมี
อืม
แต่หลังกล้องก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เวลาเราปั้นเนี่ยเรา
อืม
หลังกล้องก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไงครับ
หมายถึงว่าก็เออเวลาไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วเวลาปั้นในใจเราต้องคิดไปด้วยไหมว่ามันจะขึ้นมาเป็นรูปทรงไหนอะไรยังไงเราต้อง
ใช่ๆต้องคิดไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือมันเป็นการวางแผนตั้งแต่แรกครับถ้าเกิดเราไปผิดแผนอะโครงสร้าง มันจะไปตามแรงโน้มถ่วงอะเราก็ต้องรู้ว่าตรงไหนควรหนาควรเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงตรงไหนควรจะบางอะไรอย่างเงี้ยครับ
รูปทรงไหนปั้นยากสุด
รูปทรงที่ปั้นยากที่สุดก็คือรูปทรงที่ ที่มันรับน้ำหนักได้ยากอะครับรูปทรงที่มันบานๆออกอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าฐานมันน้อย
แล้วยิ่งมันห่างจากศูนย์เท่าไหร่อะแรงที่มันดูดลงพื้นอะมันจะเยอะมากๆครับก็เลย
มีคนเคยขอซื้อไหมพอ
เขามีประมูลมา
เสนอราคา
มีแต่ว่าผมยังไม่พร้อมขายผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น
แค่เปิดขายแฟนคลับก็เต็มแล้วมั้ง
เขาเสนอราคามาเท่าไหร่เขาเสนอราคามาเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ฮะ 15 บาทผมก็เลยไม่ขาย
ใคร ยกมือมาใคร15 บาท ตรงนี้ให้16
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งราคาอะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวเราพร้อมก่อน
เออ อ่าที่เสร็จพอเสร็จแล้วเราจะต่อยอดหรือต้องไปเรียนเพิ่มมาสำหรับเราอ่ะหรือต้องไปเรียน
ครับ ผมไม่อยากเรียนนะถ้ามีเวลาผมอยาก
อืม
อธิบายพี่ฟังหน่อยตรงถ้ามันต้องไปเรียนเพิ่มมันจะต้องมีคอร์สแบบไหน
เรียนมากๆครับ
อยากไปถึงสเกลไหนอะไร
จริงจังแค่ไหนสำหรับ ที่เราศึกษามา
คือ จริงๆอะผมผ่านการเรียนนี่แบบ
เออใช่เราเห็น
ขึ้นดอยไป2 เดือนอาทิตย์แรกได้กวาดใบไม้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
คือมันต้องอาจจะต้องไปหลุดไปเรียน part อย่างนั้นแล้วไม่ใช่คอร์สที่แบบว่าเรียนพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปคลุกกับอาจารย์สักท่านหนึ่งใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า ก็คือ advance ขึ้นไปหน่อย อืม
ก็เราอาจจะได้สูตรเคลือบหรือสูตรดิน
เออใช่
มาอย่างนั้นคือเป็นการไปขโมยสูตรแหละตอนนี้ไม่ใช่การที่แบบว่า
อืม
มาปั้นพื้นฐาน
ทำไมไม่ถามถ้างานอดิเรกไปสู่เป็นธุรกิจมันทำได้มาถ้าใน part เนี่ยที่เรามองว่าเพราะมันดูจริงจังขึ้นขึ้นทุกวัน
ทำได้แต่รู้สึกว่าไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากทำให้มันเป็นธุรกิจอยากทำเพราะว่าอยากทำ
อืม
อ๋อเดี๋ยวมันกดดันอีกถ้าเป็นธุรกิจ
เฉยๆใช่ใช่คือเรื่องเซรามิกอะผมไม่อยากทำเป็นเชิงธุรกิจเลยผมอยากทำแค่อยากทำ ฮะ ตอนนี้เหรอ คิดว่าผมทำได้ไหมคือพูดผมรู้
ได้
เออผมรู้สึกว่าผมพูดเรื่องเนี้ยผม
อ่าตามมึงเข้า
พูดไปเรื่อยๆแล้วมันก็ลึกบางทีอาจจะไม่มีใครเข้าใจศัพท์ที่ผมพูดก็ได้นะ
ไม่งั้นจบแล้วนะ เดี๋ยววอก็บอกนานแล้วจำไม่ได้
แต่ว่า
อันนั้นนักกีฬา อันนั้นกรมพละอันนั้นนาฏศาสตร์
เอ่อ อาจจะได้อาจ จะลอง
ศิลปกรรมศิลปกรรม
แต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือหลายหลายงานอดิเรกของเราอ่ะหลายคนบอกว่ายกให้เป็นพ่อหนุ่ม taste ดีเป็นแบบ boyfriend อะไรนะ boyfriend material
อ๋อ ไอปั้นเหรอครับ
ใช่แบบ
อ๋อ
คุณตกปลาอะไรอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรม
อื มอ๋อมันก็เป็นกีฬาเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะ ก็เลยโอ้ก็รู้สึกดีที่มีคนมาชอบในสิ่งที่เราไม่ได้ ฝืนที่จะเป็นหรือว่า ไม่ได้พยายามอะไรคือเราชอบแค่นี้ แต่ว่าก็จะดีถ้าเกิดคุณชอบทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านด้วยนะครับมันก็จะดีมากๆเลย
อันนี้จะตามหาเหรอ
ตามหาแม่บ้านที่จริงใจฮะ เก็บเก็บ เอาเชื่อไหมเชื่อไหมคือผมอ่ะไม่ชอบทำงานบ้านมากๆเลยแต่สำหรับเซรามิกอ่ะผมรู้สึกว่ามีเสี้ยวหนึ่งที่ผมชอบ ผมชอบทำความสะอาดเครื่องปั้นแล้วก็ชอบเก็บดินชอบเช็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออทำไมมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าชอบไปทุก ทุกทุกส่วนของการทำอะ ใช่
อ่ะไปกันอีกเรื่องค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเรื่องสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันยังขึ้นติดเทรนด์อยู่แต่ที่ว่าเราไปเจอพี่มะเดี่ยวเลยอยากให้พูดถึงพี่มะเดี่ยวเลยที่พี่ออกรายการ
อ่า
เออเราเข้ากำแพงวันเราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนยังชื่นชมว่าเอ้ยเป็นพี่น้องที่ดูแบบน่ารักกันดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือจริงๆก่อนไปอ่ะคือผมตั้งเป้าไว้ว่าผมต้องตอบให้ถูกอ่ะ
อ่า
ไล่ list หาว่าผมเคยทำงานกับใครเคยเจอกัน
เออ
ไหมเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะเป็นพ่อแม่ผมหรือเป็นใครก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอไปไกลไปไกลมากเลยนะ
เออใช่ก็สืบเลยว่าเฮ้ยวันนี้แม่อยู่บ้านไหมอ๋ออยู่แสดงว่าไม่ใช่แม่ละ
คิดได้ไกลมาก
อ่า ถ้าแม่โกหกอะทำไงอ่ะเออ
ผมก็จะเดาได้ไงถ้าแม่แบบว่าเออ ไม่มีพี่มาเดี่ยวในหัวเลย
เออ
ไม่มีเลยครับ ก็ทำกันแรงเกินก็
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไหมว่าเอาอะไรจริง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆครับก็คือเซอร์ไพรส์มากๆแต่ว่าเห็นก็ดีใจเพราะว่าเราก็พอเสร็จงานแล้วเขาก็ น่าจะไปไปมาๆเชียงใหม่กรุงเทพก็อยู่กับการตัดต่อแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเขา ก็ยังรอนัดเลี้ยงปิดกองกันอยู่
เออเขาบอกว่าความรู้สึกของเรากับพี่ประเดี่ยวเนี่ยคือมันเป็นการที่แบบ
<laughs> ครับผม
ในอดีตอะก็คือเหมือนแบบเป็นคนนำพาที่จะพาเราไปอยู่จุดนี้ทุกวันนี้เป็นแบบ เรารู้สึกยังไง
ผมรู้สึกว่า ใช่เพราะว่าช่วงแรกๆก็คือพี่มาเดี่ยวนี่แหละที่ให้โอกาสตอนเราไป แสดงมนต์ฮักทรานซิสเตอร์ใช่ใช่ ก็รู้สึกว่าเออเขา พอไปกองนั้นอ่ะคือเราได้ความรู้อะไรหลายอย่างเลยได้มุมมองได้ทัศนคติหลายอย่างก็ขอบคุณที่แบบให้โอกาสในครั้งนั้นแล้วก็อาจจะมาหล่อหลอมเป็นเราในวันนี้ด้วยเพราะว่าผมว่าส่วนนั้นเป็นหลักๆเลยก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสวันนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมาก
จนมีวอวันนี้เนาะ
ในการออกกองในการอะไรคือมันผมเริ่มตอนนั้นผมใหม่มากๆเลย
สนิทกันขนาดไหน
ผมใหม่มาก สนิทกันขนาดไหน ก็ทำงานก็คุยกันเล่นสนิททั่วไปแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าใน part ของการทำงานเขาจะจริงจังมากๆแล้วเรารู้สึกว่า เออเราต้องเต็มที่กับมันอ่ะคือมันต้องเต็มที่จริงๆเพราะว่า เขาดุมากนะเวลา part ในการทำงานอ่ะ
เออใช่ใช่หลายคนบอกว่าพี่มันเดี่ยวเวลาทำงาน คือจะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่จริงจริงจริงจังแล้วเราก็พาให้ทีมงานพาให้นักแสดงอ่ะเต็มที่ไปด้วยแล้วรู้สึกว่ามันออกมาดีมากๆค่ะแล้วผมชอบ
ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ร่วมงานกันอีก
ใน part นี้มาก ได้เลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กำกับที่มีพล็อตที่แปลกใหม่มากๆเป็นคนที่ทำการบ้านในพล็อตเรื่องอ่ะดีมากๆแล้วก็ เรื่องรายละเอียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดีดีแล้วก็เป็นแต่ละพล็อตที่เขามาเสนอมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะ
สุดท้ายมีผลงานอะไรฝากเต็มที่เลยบอกตอนนี้
เอออัปเดตหน่อยสำหรับปีนี้เนาะ
ก็ฝากหนังเลยครับตาคีเจเนซิสนะครับก็ในโรงน่าจะกำหนดฉายมาแล้วช่วงเดือนกันยาครับ
ปัญญา
ใช่เดือนกันยาปีนี้ครับใช่ครับก็สามารถดูได้ที่โรงภาพยนตร์ครับแล้วก็
ไป
นาคาเดอะซาลอนนะครับซีรีส์ที่จะ on น่าจะช่วงเมษายนนี้มั้งแล้วก็กำลังจะถ่ายทำในอนาคตครับ Jack and Joker นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ ทางพี่ๆ ทีมงานน้องๆก็ตั้งใจทำตอนนี้อยู่ในกระบวนการเวิร์กช็อปนะครับก็ รอติดตามได้
จ้า
ดี
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเขา